มี เอส เอ็ม เอส จากซิม True แบบเติมเงินนะครับ บอกว่าวันใช้งานหมดนะครับ หมายถึงซิมพวกนี้เป็นซิมแบบเติมเงินนะครับ ซิมแบบเติมเงินก็จะแตกต่างจากซิมรายเดือนก็คือ ถ้าเราไม่เติมเงินก็วันก็จะหมดไป แต่ก็จะไม่มีหนี้สินเพิ่ม ก็จะใช้ไม่ได้ในที่สุด สถานะซิมก็หักทิ้งได้ครับ แต่ถ้าเป็นซิมแบบถึงจะหักซิมทิ้งคุณก็ยังเป็นหนี้สินเขานะครับ ตามกฎหมายทุกประการ คนในครอบครัวแล้วก็คนที่ใกล้ใกล้รู้จักครับ ก็ไม่ใช้เปลี่ยนเบอร์นั้นเนื่องจากมีเหตุผลจะหนีหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ก็ไม่ใช้เบอร์นั้นถอดเบอร์ออก ก็ยังมีการโดนตามโทรทวงครับ ก็ต้องไปใช้เขานะครับ นั่นคือซิมแบบชนิดรายเดือนนะครับ ถึงเดือนก็ต้องจ่ายถึงเดือนก็ต้องจ่าย แต่ซิมพวกนี้เป็นซิมเติมเงินนะครับ เป็นซิมรายปีแล้วก็ซิมที่ยืนยันตัวตน พวกนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถที่จะหักทิ้งได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาซิมพวกนี้ วันนี้ก็ ก็เป็นซิมอันใหม่มานะครับ ก็มันเจ็ดวันสี่สิบเก้าบาท อืม ก็ให้ลูกซื้อมาให้นะครับ ในเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ราคา สี่สิบเก้า บาท สามารถใช้ได้เจ็ดวัน เดี๋ยวผมก็จะลองใส่ดูว่าจะใช้อะไรได้บ้างนะครับ โดยซิมเก่านี่ก็ถอดออกมาแล้ว ซิมนี่ลูกสาวก็ซื้อให้จากเซเว่นนะครับ สี่สิบเก้า บาท เป็นซิมชนิดเติมเงิน ก็ไม่มีข้อผูกมัดนะครับ เลิกใช้ก็หักซิมทิ้งก็จบ ไม่มีการจะมาทวงหนี้ทวงสินที่หลังนะครับ บ้านผมก็จะใช้ซิมกันแบบนี้ทั้งหมดก็มีสมาชิกคนเล็กคนหนึ่งซึ่งเขาก็ไม่ค่อยจะฟังพ่อพูดเท่าไหร่ครับ แต่ในที่สุดก็นั่นแหละครับ เป็นอย่างที่ผมว่านะครับ เป็นหนี้เขาก็ต้องเอาไปใช้แล้วก็ตอนนี้ก็ให้ใช้ซิมเติมเงินไปแล้ว แล้วก็ทำเน็ตไปให้แล้ว เป็นสองช่องครับ เราจะเลือกว่าช่องที่สองจะใส่ซิมหรือว่าจะใส่การ์ดความจำนะครับ ก็เปิดข้อมูลมือถือ ขณะนี้ตรวจพบจดหมายขยะเข้ามาถูกย้ายไปที่จดหมายขยะและข้อความ อ๋อ ก็นี่นะครับ แหม แดงเถือกเป็นแถวเลย สแปมแล้วข้อความนี่ขึ้นมาเองเลยนะครับ ผมก็จะลอง เช็คความเร็วดูนะครับ ขึ้นว่า สี่ จี True H โอ้โห ดาวน์โหลด อือ นี่คือซิมเซเว่นนะครับ ซิมเซเว่นอาทิตย์ละ สี่สิบเก้า บาทครับ ดาวน์โหลดก็ ห้าสิบจุดห้า เมก อัปโหลด ห้าจุดห้า เมกะบิต per sec ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ การเช็คความเร็วก็กิน Data นะครับ ผมยังไม่ได้เช็คว่าซิมนี้ ให้ปริมาณมาอาทิตย์ละ กี่กิกะไบต์นะครับ ตอนนี้ดาวน์โหลดครั้งที่สองเหลือ ห้าจุดห้า เมกะบิตต่อวินาทีนะครับ อัปโหลดก็ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ เมกะบิตต่อวินาที ความล่าช้าก็ สามสิบสี่ มิลลิวินาทีนะครับ ดาวน์โหลดกลับมาที่ ดาวน์โหลดมาที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง เมกะบิตต่อวินาที อัปโหลด ยี่สิบจุดเก้า เมกะบิตต่อวินาที ความเร็วเราเรียกว่าเมกะบิตต่อวินาทีนะครับ ตัวแรกภาษาอังกฤษตัวแรกจะใช้ตัวใหญ่นะครับ สามตัวต่อไปจะใช้ตัวเล็กครับ เขาให้อ่านว่าเมกะบิตต่อวินาทีนะครับ เมกะบิต per second ตอนนี้ผมจะเช็คว่าเขาให้ปริมาณมาเท่าไหร่นะครับ มีข้อความมาไหม ข้อความไม่มีนะครับ ผมก็จะต้องกดเอาเอง ผมกดดอกจันหนึ่งสองสามสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็กดโทรออก ข้อมูลผู้ให้บริการเครือข่ายคุณมีศูนย์บาท ใช้ได้ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด เดือนห้า ปี สองสี่ วันนี้เป็นเดือนสี่นะครับ ก็ต้องเติมเงิน ก่อนวันที่นี้นะครับ ก็จะต่ออายุซิมไปได้ ทีนี้ผมก็จะเช็ค ว่าเขาให้อินเทอร์เน็ต แพ็กเกจอะไรมานะครับ โดยกดดอกจันเก้าร้อยสี่เหลี่ยมนะครับ โทรออก เป็นวิธีการ ของซิมทรูชนิดเติมเงินนะครับ กดคำว่าตกลง จากแพ็กเกจเสริมคุณมีอินเทอร์เน็ต Max Speed สิบห้า เมกะบิต per second เขาบอกว่า สิบห้า เมกะบิตนะครับ Max Speed แต่ว่ากี้นี้ไปถึง ห้าสิบ ก็เกินจากแพ็กเกจที่ให้มานะครับ และหลังจากนั้น คุณมี เซเว่น App Data ของเหลือ สอง กิก True ไอ ดี สามสิบ วัน ไม่จำกัดก็ True ไอ ดี ก็คือ การดูทีวีในโทรศัพท์ผ่านแอป ทรู ไอ ดี นะครับ โดยเขาบอกว่าไม่จำกัดนะครับ ก็ดูทีวีได้ฟรีนะครับ นี่คือซิมเซเว่นนะครับ เจ็ดวัน สี่สิบเก้า บาท หรือ หนึ่ง อาทิตย์ สี่สิบเก้า บาทนะครับ